สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์บอลกับ DUCKY ชี้ทางบอลนะครับวันนี้ผมมีทีเด็ด3คู่ที่จะมานำเสนอให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมของประจำวันที่ 23 นะผม 23 มิถุนายน 2566 นะครับ3คู่นะผมที่ผมหยิบมาเป็นทางของ J League นะครับผมแล้วก็คู่ที่ 2 ที่ 3 ก็เป็นทางของเกาหลีที่ผมเป็นทางของ K League นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผมที่ผมครับ หยิบมานะผมคู่แรกก็คือเป็นทางของ J League นะครับผม เตะในเวลาเที่ยงนะครับผมเที่ยงตรงตามเวลาบ้านเรานะครับคู่ที่ 2 ก็คือเตะเวลาบ่าย 2นะครับผม แล้วก็ คู่สุดท้ายเตะเวลาบ่าย 2:30นะครับผมว่า 14:30 น.นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้ครับผมเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับผมสำหรับคู่แรกเป็นทางของเจลีกครับผมคู่แรกก็คือ คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโอซาก้านะครับผมเตะในเวลาเที่ยงนะครับผมคู่นี้ก็สุดมันแน่นอนครับผมสำหรับคู่นี้พอฟัดพอเหวี่ยงแน่นอนครับผมมันแน่นอนรับประกันครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผมเตะในเวลาเที่ยงตรงนะผมในเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับ เรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทางคอนโดซาเล่ซัปโปโรนะครับผม10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะผมชนะไปแล้ว6 ครั้งนะผมเสมอไป1แพ้ไป3นะครับ การอัตราการชนะในเกมนี้อยู่ที่ 60% นะผมอัตราการทำเกมอยู่ที่ 70 นะครับผมถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูการทำเงินของทาง คอนโดซาเล่ซัปโปโรกันหน่อยนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด6 ครั้งนะครับผมจาก10 นัดหลังสุดถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับ ซัปโปโรนะครับผมถือว่าดีเลิศนะครับผม ค่อนข้างฟอร์มช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยโดดเด่นนะครับผมไปนัดล่าสุดก็ไปพ่ายแพ้นะครับผม ด้วยสกอร์ 2-3 นะครับผมไปสะดุดไปนะครับผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาของ คอนโดซาเล่ซัปโปโรนะครับผมว่ายังไงก็เอาชนะได้อยู่แล้วนะครับผมมองว่านะยังไงก็ติดตามไปเชียร์กันด้วยนะครับเรามาดูฝั่งของทีมเยือนกันหน่อยนะผมสำหรับทีมโอซาก้านะครับผม10 นัดหลังสุด รวมทุกรายการนะครับผมชนะไปแล้ว6 ครั้งเสมอไป1แพ้ไป3นะครับผมอัตราการ ชนะเกมนี้ก็ค่อนข้างสูงนะผม 60% เลยทีเดียวแต่ว่าอัตราการทำเกมเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผมอยู่ที่ 3.3% นะครับผมถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะผมแต่ก็ฟอร์มก็ไม่ได้แย่นะผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว10นัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะ6ครั้งนะผมเสมอไป1แพ้ไป3นะครับการทำเงินเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับโอซาก้านะครับผมแต่ก็ไปสะดุดนะครับผมไปพ่ายแพ้ให้กับกัมบะโอซาก้าผมด้วยสกอร์ 1-0 นะครับโอ้โหน่าเสียดายเลยทีเดียวนะผมสำหรับโอซาก้านะครับผมแต่มองว่าผมว่าถ้าเกมนี้เล่นดีนะผมว่ามีโอกาสชนะได้นะครับผมไม่ต่างกับทีม เจ้าบ้านเลยทีเดียวผมว่าสูสีกันนะผมสำหรับคู่นี้เพราะว่าดูจาก10นัดหลังสุดนะครับผมรู้จัก ผลการแข่งขันที่ผ่านมา10นัดหลังสุดผมว่าสูสีกันเลยทีเดียวว่าค่อนข้างดูดีเลยทั้งสองทีมนะผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะไปทางของเสมอหรือเปล่านะผมต้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมติดตามท้ายคลิปที่ผมจะมีบอกแน่นอนครับผมว่าควรเชียร์ไปทางไหนนะครับ เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะผมรวมทุกรายการ10นัดหลังสุดนะครับชนะไปแล้ว4ครั้งนะผมเสมอไป4แพ้ไป4นะครับฝั่งของ คอนโซดาเล่นะครับผมซัปโปโรนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด4ครั้งนะครับผมฝั่งของ โอซาก้าก็ทำเงินไปได้ทั้งหมด4ครั้งนะผมเท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมเสมอก็2ครั้งนะผมโอ้โหผมว่า สูสีนะผมแต่ ช่วงท้ายนะผมช่วงวันที่20ไม่ใช่นะครับผมช่วงวันที่2 2022นะครับผมคอนโดซาเล่นะครับผมซัปโปโรนะครับผม ทำเงินไปได้ติดต่อกันเลย2ครั้งนะผม แล้วก็วันที่9ผมชนะไปอีก1ครั้งครับผมว่าน่าจะเป็นทางของคอนโดซาเล่นะครับผม ทำเงินนะครับผมแน่นอนครับผมในแมตช์ผมมองเชียร์ไปในทีมเจ้าบ้านนะผมยังไงก็เจ้าบ้านชนะแน่นอนครับแมตช์นี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับเราดูตารางคะแนนกันหน่อยนะผมของทั้ง2ทีมนะครับ ฝั่งของเจ้าบ้านนะผมรวมเตะไปแล้ว17นัดนะครับผมเตะในทีมเหย้าคือ8นัดเอาชนะไปได้ทั้งหมด3ครั้งนะผมเสมอ1แพ้4นะครับเราได้16ประตูและผมเสีย14ประตูนะครับคะแนนทั้งหมดตอนนี้ก็คือ26คะแนนอยู่ที่8ของตารางนะครับเรามาฝั่งของทีมเยือนกันหน่อยนะผมฝั่งของทีมเยือนก็เตะไปแล้ว17นัดนะผม เตะในทีมเยือนก็คือ8นัดชนะไปแล้ว4ครั้งนะผมเสมอ1แพ้3นะผมได้10ประตูนะผมเสีย9ประตูคะแนนโดยรวมนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ที่29นะผมอยู่อันดับที่6ของตารางนะผม2ทีมนี้ห่างกันแค่3แต้มเท่านั้นเองนะผมถ้า ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะเอาชนะได้ก็จะ คะแนนเท่ากันกับโอซาก้าเลยทีเดียวนะผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับสำหรับคู่นี้ยังไงก็มันแน่นอนครับผมเที่ยงตรงนะครับเรามาดูเรทราคากันหน่อยนะครับผมเรทราคาที่ต่างประเทศเขาเปิดมานะผมเขาเปิดกันมาที่เสมอควบครึ่งนะผมฝั่งของทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อเสมอควบครึ่งนะผมว่ายังไง ผมว่าทีมเจ้าบ้านเล่นชนะนะครับผมไม่แนะนำให้ไปเล่นทีมของทีมเยือนนะผมมองว่าการเล่นทีมเยือนเนี่ย มันจะ ไม่ได้เท่าไหร่นะผมว่าดูจาก head to head นะครับผม ฝั่งของทีมเจ้าบ้านเนี่ยค่อนข้างดูดีกว่านะครับ สองนัดนะครับผมที่เอาทำเงินได้ฝั่งของทีมคอนโดซาเล่นะครับผมซัปโปโรทำเงินไปได้ทั้งหมดติดต่อกันเลย2ครั้งผมมองว่าในแมตช์นี้ก็จะเป็นฝ่ายของเจ้าบ้านแน่นอนครับผมใครที่ชอบไปเลยครับผมเชียร์มวยรองนะครับผมฝั่งของคอนโดซาเล่ซัปโปโรไปเลยครับผมได้ตังค์แน่นอนครับเรามาดูคู่ที่2กันหน่อยนะผมคู่ที่2เป็นทางของปูซานไอปาร์คนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ซองจูนะผมเตะในเวลาบ่าย 2ตรงนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะผม ฝั่งของเคลีกดิวิชั่น2เนี่ยยิงกระจายแน่นอนครับผม รับรองว่ามันแน่นอนครับผม คู่นี้ก็ ผมมองว่าอาจจะเป็นฝั่งของ ปูซานไอปาร์คผมที่จะทำเงินได้นะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไปติดตามรายละเอียดกันต่อไปเลยนะครับเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ ปูซานไอปาร์คกันหน่อยนะครับผม10นัดหลังสุดนะครับผมรวมทุกรายการนะครับชนะไปแล้ว5นะครับผมเสมอไป3แพ้ไป2นะครับผมอัตราการชนะเกมนี้อยู่ที่ 50% นะครับผม อัตราการทำเกมอยู่ที่ 40% เลยทีเดียวนะครับผมถือว่าค่อนข้างไม่ได้เยอะนะครับผมเท่าไหร่นะครับผมการทำเกมนะเรามาดู แมตช์ล่าสุดนะครับผมวันที่10 2023 ปูซานไอปาร์คนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกิมโป FC นะผมแต่เสมอกันไปนะครับผมคู่นี้ด้วยสกอร์ 0-0 นะครับผมแบ่งแต้มกันไปนะ ฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างของปูซานไอปาร์คนะผมถือว่า ร้อนแรงเลยทีเดียวนะผม ทำเงินตั้งแต่วันที่21 28นะครับผมแล้วก็วันที่4นะผมทำเงินไปทั้งหมด 4 ครั้งติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มาสะดุดนะผมแต่เสมอนะผมถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับผมไม่ได้แพ้นะครับผมแต่ว่าไปสะดุดเสมอนะครับผมทำเงินไม่ได้นะผมแต่ว่าฟอร์มช่วงนี้ก็ค่อนข้างร้อนแรงนะครับผม ถือว่าค่อนข้างเลยทีเดียวสำหรับไอปาร์คปูซานไอปาร์คนะถือว่าใครที่ชอบแบบผม เชียร์ไปทางของทีมเจ้าบ้านนะครับผมยังไงก็แน่นอนครับเรามาดูฝั่งของทีมเยือนกันหน่อยนะครับผมฝั่งของซองจูนะครับผม10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับ ชนะไปแล้ว4ครั้งเสมอไป2แพ้ไป4นะผมอัตราการชนะเกมนี้อยู่ที่ 40% นะผมอัตราการทำเกมนะผมอยู่ที่60เลยทีเดียวนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับ ซองจูนะผมการทำเกมนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเรามาดูการทำเงินของทีมเยือนกันหน่อยนะผมทำเงินไปได้ทั้งหมด4ครั้งนะผมถือว่าทำเงินค่อนข้างดีอยู่นะครับผมสำหรับทีมซองจูนะครับผมมองว่าอาจจะ ไม่ดีเหมือน ฟอร์มไม่ได้ร้อนแรงเหมือนทีมเจ้าบ้านนะผมว่าเล่นในบ้านเนี่ยมีกำลังใจเยอะแน่นอนยังไงก็ผมเชียร์ไปทาง ทีม เจ้าบ้านนะครับผมอย่าลืมไปชมไปเชียร์นะครับผมใครที่ชอบเหมือนผมก็อย่าลืมตามผมได้นะครับรับรองได้ตังค์แน่นอนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับผม สองนัดหลังสุดนะผมรวมทุกรายการนะผมชนะไปแล้ว1ครั้งเสมอไป1นะผมถือว่าฝั่งของทีมปูซานไอปานะผมชนะไป1ครั้งแล้วก็ไปเสมอกันนะครับผมวันที่11 2023นะผมเสมอกันด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ แมตช์นี้ก็น่าจะเป็นฝั่งของทีมปูซานไอปานะผมเอาชนะของทางซองจูได้นะผมว่าชนะแน่นอนนะครับแมตช์นี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับผมไปตามผมนะผมอย่าไปแทงฝั่งของทีมเยือนนะผมว่าแพ้แน่นอนครับผมเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะผมฝั่งของ ปูซานไอปาร์คนะผมเตะไปแล้ว16ครั้งนะผมเตะในทีมเหย้าก็คือ7ครั้งนะผมเอาชนะไปได้ทั้งหมด3ครั้งนะผมเสมอไป3แพ้ไป1นะครับได้6ประตูนะครับผมเสียไป2ประตูนะครับผมคะแนนโดยรวมตอนนี้ก็คือ30คะแนนนะครับอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับแล้วมาฝั่งของทีมซองจูกันบ้างนะผมรวมเตะไปแล้ว16ครั้งนะผมเตะในทีมเยือนนะครับผม7ครั้งนะผมเอาชนะไปได้ทั้งหมด2ครั้งเสมอไป2แพ้ไป3นะครับผม ได้9ประตูนะผมเสีย12ประตูนะครับ คะแนนโดยรวมตอนนี้ก็คืออยู่ที่19คะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่10ของตารางนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับผมที่2กับ top 4กับ top 10นะครับผมให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับผมจะเชียร์ตามผมนะครับผมหรือว่าจะไปฝั่งตรงข้ามนะก็ให้เพื่อนๆคิดเอานะครับผมถ้าอยากได้ตังก็มาทางของ DUCKY เลยนะครับเรามาดู rate ราคากันหน่อยนะครับผม rate ราคาที่ ต่างประเทศเขาเปิดมานะผมเขาเปิดกันมาที่ลูกครึ่งนะผมฝั่งของ ทีมเจ้าบ้านต่อลูกครึ่งนะผมมองว่าสบายๆครับผมยังไงก็ยิงเกิน ไม่ต่ำนะครับผมยิงไม่ต่ำกว่า3เม็ดแน่นอนนะครับผมสำหรับทีมเจ้าบ้านเรายังไงก็ถล่มทีมเยือนเราแน่นอนนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมอย่างน้อยทีมนี้ก็ได้ตังค์แน่นอนครับผมเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเรามาดูคู่สุดท้ายนะครับผมที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับผมคู่ท้ายเป็นทางของ เคลีกนะครับผมดิวิชั่น1นะครับผม เรามาเปิดเลยนะผมสำหรับ ซูวอนซัมซุงบูวิ่งนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โซนะครับผมเตะในเวลา 14:30 น.นะครับผมหรือว่าบ่าย 2:30 นะครับผมตามเวลาบ้านเรานะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะผม สำหรับคู่นี้นะผมบอกว่ามันแน่นอนครับเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมซูวอนซัมซุงกันหน่อยนะครับผม10 นัดหลังสุดนะผมรวมทุกรายการนะครับผมชนะไปแล้ว3ครั้งเสมอไป1แพ้ไป6นะครับอัตราการชนะอยู่เกมนี้อยู่ที่ 30% นะครับผมอัตราการทำเกมถือว่าสูงอยู่นะครับอยู่ที่ 50% นะครับผมเรามาดูแมตช์ล่าสุดของซูวอนซัมซุงกันหน่อยนะผมวันที่ 11 นะครับผมซูวอนซัมซุงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมแต่เสมอกันไปด้วยสกอร์ 0-0 นะครับช่วงนี้ฟอร์มของทีมซูวอนซัมซุงก็ค่อนข้าง drop เหมือน drop เลยนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างไม่ดีเลยนะผมช่วงนี้ drop มากนะผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมมองว่าอาจจะโถฝั่งของทีมเยือนนะฟอร์มก็น่าก็เหมือนแบบเท่าๆกันนะครับผมมองว่าน่าจะไปทางของ ทีมเจ้าบ้านนะผมมองว่าทีมเจ้าบ้านก็ ทำเกมได้ดีนะครับผมฝั่งของทีมชูวอนนี่แหละครับผมอาจจะไปชนะเฉือนเอาชนะก็ได้นะผมหรือว่าจะเสมอนะครับผมลองไปติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมลองติดตาม รายละเอียดต่อไปเลยนะครับผมเรามาดูฝั่งของทีม AFC โซกันหน่อยนะครับผม10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับผมชนะไปแล้ว3ครั้งเสมอไป4แพ้ไป3นะครับผมอัตราการชนะนะผมเกมนี้อยู่ที่ 30% เท่ากับทีม ฝั่งของชูวอนซัมซุงเลยนะครับผมอัตราการชนะเกมนี้ 30% อัตราการทำเกม สูงอยู่ที่ 40% นะครับเรามาดูการทำ เงินกันบ้างนะผมการทำเงินของฝั่งของทีมเยือนเรานะครับผม FC โซนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับผม เรามาดูแมตช์กันย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่ 11 2023 นะครับผมแมตช์ล่าสุดเลย FC โซนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปาฮังนะครับผมแต่เสมอกันไปด้วยสกอร์ 1-1 นะครับผมแต่ผมมองว่า แมตช์นี้ก็น่าจะไปทางของทีม เจ้าบ้านนะครับผมมองว่านะน่าจะทีมเจ้าบ้านเอาเฉือนชนะได้นะผมเกมนี้มองว่า ฟอร์มมัน drop กันทั้งคู่นะครับผมอยู่ที่ใครจะพลาดมากกว่ากันนะครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับผม 10 นัดหลังสุดนะผมชนะไปแล้ว 3 ครั้งเสมอไป 1 แพ้ไป 6 นะครับ เรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะผมสำหรับวันที่ 9 นะครับผม 2022 ซูวอนซัมซุงนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC Seoul นะครับผมแต่เสมอกันไปด้วยสกอร์ 0-0 นะครับผมแล้วก็วันที่ 22 นะครับผม 2023 FC Seoul นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซูวอนซัมซุงนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของ FC Seoul นะผมชนะด้วยสกอร์ 3-1 นะครับผมเรามาดูการทำเงินของ FC Seoul นะครับผม FC Seoul ทำเงินไปได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับผมฝั่งของซูวอนซัมซุงนะผมทำเงินไปได้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับผมถือว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวกับการทำเงินของทีมซูวอนซัมซุงนะครับ ที่ทำเงินมากกว่าทีมโซนะครับผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายของ ซูวอนซัมซุงนะครับผมเอาชนะไปได้นะผมมองว่ายังไงก็ ชนะแน่นอนสำหรับเพราะว่าบอลมันสูสีคู่คลี่กันเลยทีเดียวนะครับผมมองว่า น่าจะพ่ายแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านแน่นอนเพราะว่าเล่นในบ้านอยู่แล้วนะครับผมเล่นในบ้านก็น่าจะมีกำลังใจนะครับผมน่าจะฟอร์มค่อนข้างดีแบบมีกำลังใจเลยทีเดียวครับผมสำหรับทีมซูวอนซัมซุงชนะแน่นอนครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับผมฝั่งของซูวอนซัมซุงนะผมรวมเตะไปแล้ว18 นัดนะผมเตะในทีมเหย้านะครับผม9 นัดนะผมชนะไปแล้ว0นะผมเสมอไป2แพ้ไป7นะผมได้7ประตูนะผมเสียไป17ประตูนะผมคะแนนโดยรวมตอนนี้ก็คือ9คะแนนนะครับผมอยู่ที่อันดับที่12ของตารางนะครับ แล้วก็เรามาดูฝั่งของทีม FC Seoul นะครับผม FC Seoul นะครับผม รวมเตะไปแล้ว18นัดนะผม เตะในทีมเยือน9นัดนะผมชนะไปแล้ว3ครั้งเสมอไป2แพ้ไป4นะครับได้15ประตูเสียไป13ประตูนะครับผมคะแนนตอนนี้อยู่ที่29นะครับผม29คะแนนนะครับอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะเรามาดูเรทราคากันหน่อยนะครับผมเรทราคาที่ ต่างประเทศเขาเปิดมานะผมเขาเปิดมาที่เสมอควบครึ่งนะครับผมฝั่งของ FC Seoul ต่อเสมอควบครึ่งนะครับผมแต่ผมเชียร์ไปทางที่เจ้าบ้านซูวอนซัมซุงนะครับผมยังไงก็ชนะแน่นอนครับผมเล่นมวยรองยังไงก็ได้ตังค์แน่นอนครับผมขอฝากช่วงท้ายหน่อยนะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของเรานะครับผมแอดเลยนะครับผม .324 EPPLE นะครับผมหรือสแกน QR Code บนด้านหน้าจอนะครับผมที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับผมที่แปะนะครับผมสีเขียวๆเลยแอดเลยนะครับผมหรือว่าสแกนก็ได้นะครับผมกลุ่มของน้องนะครับผมมีกูรูหลายท่านนะครับผมที่กำลังรันบอลกับให้พี่ๆในกลุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับผมอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับกลุ่มของน้องเนี่ยมี หลายสมาชิกที่อยู่ ในกลุ่มนะครับใครที่สนใจก็แอดเลยนะผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ DUCKY นะครับผมชี้ทางบอลนะครับผมลองมาแลกเปลี่ยนสันทนากันได้นะผมเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจ แนวทางดีๆนะผมแอดเลยนะผม.324 EPPLE นะครับ